ก็ขอกราบสวัสดีชาวเกม One Piece เปาที่เราผมคุณอยู่ในช่องของอ๋องฮ่องเต้ครับผมวันนี้ผมอ่าไม่ได้มารีวิวตัวละครผมแต่ผมจะมาเล่นในด่านของ Challenger หมายผมนั่นก็คือด่านของ ก็อตอูซบหรือฉายาของเขาคือโกดีอูซบแล้วครับผมผมบอกเลยว่าน่าจะสนุกมากเลยเห็นแบบ เออที่ที่ผมคิดว่าที่เป็นบอสของอูซบแล้วครับผมเพราะว่าวันนี้เป็นวันเออ April Fools Day ครับผมเป็นวันโกหกนะครับก็เหมาะกับ character ของก็อตอูซบครับผม
ถ้าคิดจะรุกรานหมู่บ้านนี้แล้วก็เลิกคิดซะดีกว่าไม่งั้นลูกน้องแปดสิบล้านคนของฉันไม่ยอมอยู่เฉยๆแน่ เป็นไงพรึบ
สุดยอด ถ้าเกิดผมอ่านอ่านชื่อผิดก็ขอกราบอภัยด้วยผมอ่าแล้วก็ผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครอยากจะเข้ากลุ่มเนี่ยผมเป็นกลุ่มอ่า เอฟ ซี ของผมเมื่อนานมาแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีอ่าเรียกว่าอะไรตอนนี้กลุ่มนี้ก็ยังมีอยู่ครับผมผมตั้งกลุ่มนี้มาจะครบหนึ่งปีแล้วมั้งเพราะว่าตั้งเพราะว่าผมทำมานานมากแล้วครับผมแล้วก็ทิ้งกลุ่มนี้มาค่อนข้างจะสักพักหนึ่งแล้วผมถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาก็ขอแค่คุณคอมเมนต์ชื่อ Facebook ไว้ผมเดี๋ยวผมจะแอดแล้วก็ทักหาคุณไปนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาดูในเกมดีกว่าครับผมว่าเอ่อในบอสของก็อตอุซบเนี่ยมันจะเป็นไง <laughs> คุณดูดิคุณดูดิฉันมีลูกน้องอยู่อีก แปดพัน คนนะ
ฟังแล้วอย่าตกใจนะลูฟี่ ฉันน่ะมีลูกน้องถึง แปดพัน คน ถ้ารักชีวิตแล้วก็รีบยอมแพ้ซะเดี๋ยวนี้เลย
เอ๊ะตั้งแปดพันคนเชียวเหรอ
นายน่ะกลับเข้าห้องเถอะ
ครับโอ้โหคำพูดเนี้ยมันมาจากมันมาจากตอนที่อูซบสู้กับลูฟี่ตอนที่อ่าอะไรเรื่องของเรือครับผมจะเอาเรือแมรี่ต่อนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่นรีวิวให้ดูกันนะครับผมว่าอ่าในด่านของก็อตอุซบเนี่ยเราจะชนะมันยังไงเอาละครับผมตอนนี้เราอยู่ในด่านของ boss battle ของโกดีอุซบแล้วผมบอกเลยครับว่าไม่ได้เล่นแบบด่าน boss battle มานานมากอะผมเล่นล่าสุดน่าจะเป็นโอ้ยด่านของคอกไดมาตอนนั้นนานมากมาดิครับผมโหลูกน้อง แปดพัน คนของเขามาแล้วผมโกดีอุซบโอ้โหโดนหมัดไปดิ วิธีที่ผมเล่นใช่ไหมเมื่อก่อนผมก็ทำการเออเลี้ยง combo ครับเห็นเห็น combo ด้านบนไหมครับเราก็จะทำการเลี้ยง combo นะครับอันหนึ่งนะอันนึงนะแล้วเราแล้วเราก็ต้องทำการดึงธงนะครับผมเพื่อที่จะให้มันได้ boost ครับผมมาแล้วครับโกดีอุซบอ๋ออยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยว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 อยู่ไหนวะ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 เอ้ามัน bug เหรอไม่ bug ดิผมไม่ได้มอง map โกดีอุซบอ่ะโกดีอุซบก็โดนหมัดไปดิแล้วเราทำกันดูครับผมดูครับนี่คือการเลี้ยง combo ครับผมถ้าเกิดเรายิ่งเลี้ยง combo ได้เยอะตามที่กำหนดครับผมมันจะมีอ่าเรียกว่าอะไรอ่ะพันธมิตรออกมาครับต้องเลี้ยงได้ร้อยห้าสิบมันถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะมาดิมาดิโกดีอุซบอ่ะโกดีอุซบอ่ะเอ้ยต่อยไปไหนเพื่อนต่อยไปไหนเพื่อนแต่ตามจริงอ่ะผมแบบเออเรียกว่าไงผมรีบรีบรีบเล่นนะผมรีบเล่นในที่นี้คือ ผมเอาตัวละครที่แพ้แพ้ธาตุของอุซปตอนนี้นะ ตอนนี้คืออุซปมันเป็นธาตุสีเขียวนะ แต่ผมหยิบลูฟี่มาเป็นธาตุสีฟ้าการโจมตีอาจจะ drop ไปค่อนข้างเยอะผม เอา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 มาฟันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะครับโกดีอุซปอยู่ไหนโกดีอุซปมานี่เราทำการแกตตาลี่มาก่อนปัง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 แล้วก็หมัดคิงคอบบ้าไอ้คิงคอบบ้าอะไรคิงคองกันนะผมใส่ใส่โอ้โหเรียบร้อยครับเกาะโลแตกโลแตกงี้เราทำการเลี้ยง combo ครับเพื่อที่จะตัวละครใหม่ครับเราทำการหมัดไปดิแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับผม คิงคอบบ้าไปก็ easy เกมนี้ <laughs> ถ้าเกิดเรายิ่งเลี้ยง combo ได้เยอะครับผมจะทำให้ damage ของเรานั้นจัดจ้านมากขึ้นนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าปัจจุบันอ่ะมันมีตัวอะไรที่แบบว่าโหดบ้าง โหดในที่นี้คือแบบว่าเออในการตีบอสนะผม ถ้าเกิดเราพูดถึงสมัยก่อนเมื่อประมาณแบบหนึ่งปีที่แล้วนะ ถ้าเกิดหนึ่งปีหนึ่งปีที่แล้วที่ผมเล่นนะผมจำได้มันจะมีอ่าแกงวันดี้คอปเบดล็อบลุจิอ่าอะไรอีกอะที่มันเลี้ยง combo ได้ก็สเน็กแมน มันมีอีกอะแต่แต่ผมจำไม่ได้แต่ที่แต่ที่จำได้คือล็อบลุจิอะล็อบลุจิในที่นี้เป็นล็อบลุจิอ่าสีเขียวอะหมัดเขียวอะที่มันจะใช้อัศนีที่มันแบบ อันนั้นแหละมันมันมันเถื่อนมากแล้วมันแบบยิ่งแล้วมันก็ติดคีโอ้โหสมัยนั้นคือแบบคือบ้าคลั่งอะคือคือโหดมาก แต่แต่ในที่ผมเล่นมาผมยังไม่เจอแบบว่ารองบอสนะเมื่อก่อนอะถ้าเกิดเป็นสมัยเมื่อปีที่แล้วมันจะมีแบบรองบอสมาตอนนั้นที่เล่นที่เล่นอ่าคอคอไดใช่ป่ะคอคอไดก็จะมีนิโคโรบินมา อะไรตัวที่มันเป็นมิสเตอร์ทูก็มา แล้วก็ถ้าเกิดในพูดของด่านมันก็มีบอสด่านโดฟามิงโกนะก็จะเป็นเงาของโดฟามิงโกมาคือคืออันนั้นสมัยนั้นนานแล้วผมเพิ่งกลับมาเล่นนะตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้เราเจอโกดีอุซปก็มาดิครับวุกวุกเอาแล้วครับผมตอนนี้โกดีอุซปไปอีกด้านหนึ่งครับเราก็จะทำการดึงธงก่อนนะเพื่อที่จะทำการติดบูนะนี่นี่พูดเร็วแล้วก็พูดมั่วอ๋อทะลึ่งละเบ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 ปุ้งไปดีเดี๋ยวดึงธงก่อนนะครับดึงธงก่อนนะครับโอ้โหมาแล้วครับทำการฟันไปแล้วมาครับถึงเราจะเป็นท่านที่เสียเปรียบผมแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยง combo เยอะเราก็จะทำการอย่างบ้าข้างไม่ได้อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเตรียมเตรียมเตรียมมัดรัว ปุ้งคิงคองกันครับผมไปใส่ใส่ครับใส่เตะต่อยเตะต่อยอืมอืมอ้าวชูก้า <laughs> ชูก้าอยู่ฝั่งเรานะครับผม เอ๊ะมันเหมือนแบบไอตัวที่ซับมันเหมือนแบบเอาเอาแบบ ตลกตลกมาป่ะเพราะว่าอ่าในในเนื้อเรื่องเนี่ยอะไรวะชูก้าเนี่ยกับอุซปเนี่ยแบบ มันมันไม่ได้เจอกันนะแต่ว่ามันแบบว่าเอ้ยเจอกันมั้งไม่รู้อะแต่ว่าเวลาตอนที่มันมีช็อตหนึ่งอะที่แบบว่าอุซปได้ทำการยิงยิงอะไรวะ <laughs> ยิงหน้าใส่ซูก้าแล้วหามาแล้วทำการหมัดรัวไปดิอุ้ยตอนนี้ combo เราหลุดแล้วครับผมผมมัวแต่พูดครับมัวแต่แพร่มไม่ได้ไม่ได้ดึงธงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้แล้วทำการคิงคอบบ้าไปก่อนครับโอ้โหโอ้โห เอาหนึ่งไปหนึ่งดึงธงก่อนดึงธงก่อนดึงธงดึงธงดึงธง นี่ครับ combo หลุดปะ combo ไม่หลุดนะทำการหมัดลูกกันปึ๊บปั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 ๊บหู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 เอาเอากูต่อยใครแล้วต่อยใครวะเนี่ยต่อยใครวะเนี่ยโอ้เดี๋ยว ต่อยผิดฟังเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนอย่าให้ combo หลุดนะเพื่อนอย่า combo หลุดนะเพื่อนไปใส่ครับใส่เมื่อ combo ยิ่งเยอะครับผมเห็นไหมมันจะเพิ่ม damage ด้วยครับแล้วก็ easy จบไปแล้วสบายมากเกมนี้แบบถ้าเอ้ยแบบว่าในการเล่นบอส battle นั้นเราทำการแค่เลี้ยง combo ครับ damage มันก็จะมาและเกมนี้ผมก็ เอ็ม วี พี ไปนะครับผม ก็คือสนุกมากนะผมสนุกมากเดี๋ยวเรามาพูดถึงไอ้นี้ดีกว่าผมจะมาพูดถึงเรือดีกว่าก็คือตอนนี้เรือเรือผมมาเมื่อก่อนนะเรือผมก็แบบโอ้มีสองสาขาแล้วครับตอนนี้เรือก็ทำการปิดตัวไปแล้วตอนนี้ผมก็เพิ่งสร้างเรือใหม่นะครับถ้าเกิดใครอยากจะเข้าเรือก็อ่าทักเฟซมาได้นะครับผมตอนนี้มีอยู่แค่สองคนเอง มีอยู่แค่สองคนหนึ่งก็มีผมแล้วก็น้องอีกคนนะน้องไอรอนไฮนะเออผมเพิ่งกลับมาเล่นไง ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนนี่ก็แบบถ้าเกิดผมยังเล่นอยู่นะอาจจะมีสาขาสามหรือสาขาสี่ก็ได้โอ้พูดซะโม้ใหญ่เลยโม้ใหญ่เลย แต่ก็ยังไงก็เล่นเรื่อยๆผมผมก็รู้สึกชอบเกมนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูต่อไปดีกว่าก็คือ โอ้โหรอบนี้ก็ยังเป็นสีเขียวนะแต่ที่เล่นมาก็รู้สึกแบบไม่เคยตายอ่ะตั้งแต่เล่นบอสโกดีอูซบเนี่ยเหมือนแบบเล่นแบบเล่นผ่อนคลายเล่นสนุกเก็บอีเวนต์เก็บแต้มไปนะผมว่าสนุกดีใช้ได้มาครับผมโกดีอูซบครับผม คือคือตัวมันใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะปกติ ปกติอุซบจะเล็กนะในใน rank ตัวเท่ากับลูฟี่เลยอ่ามาดิครับผมโอ้โหตอนนี้โกดีอุซบไปด้านซ้ายนะครับผม เอ้ยเออมันไปด้านซ้ายเราจะมาทำการยึดธงก่อนนะเอ้ยถอยไปเพื่อนถอยไปถอยไปยึดธงให้ยึดธงให้บวกเลยบวกเลยบวกเลย บวกเลยบวกเลยบวกเลยโอเค แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ยึดธงปะวะทำการ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิงคอการโอ้โหต่อยใครวะต่อยผิดตัวมาดิมาดิมัดรั้วไปดิ คุ้ม โอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยโกดีอุซบโกดีอุซบอ่ะโอ้โหโกดีอุซบเจอกับโกดีโรเจอร์ฟันอยู่ครับผมปึ้งปึ้งถ้าเกิดแนะนำนะครับผมผมแนะนำไม่ได้ผมไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรมาเล่นในในท่าสีเขียวนะ ก็อาจจะเป็นรอก็ได้มั้งเห็นเขารอมาโอ้โห อะไรเพโลน่าหลังสองเปียผมแล้วก็ทำการหมัดรัวไปก่อนหมัดรัวไปก่อนหมัดรัวแล้วก็คิงคองอาการนะครับผมเอ้ยต่อยไปให้เพื่อนมาเลี้ยงให้เพื่อนเออให้เพื่อนสู้กับบอสไปนะครับเดี๋ยวเราทำการยึดธงให้นะครับเพื่อนเพื่อนลุยเลยเพื่อนเพื่อนลุยเลยเพื่อนเดี๋ยวเราเคลียร์ให้ ดึงธงนะครับดึงธงดึงธง ดึงธงเรียบร้อยครับผม มานี่น่าจะเป็นเกมสุดท้ายนะผมอาจจะเล่นแค่สามเกมให้ดูแล้วก็ตุ้มไปดิเดี๋ยวเราทำการแวคคอลลิงแวคคอลลิงโอ้โหดูครับดู combo ครับดู combo ครับดู combo โอ้โห เลี้ยง combo ให้เพื่อนดิเนี่ยผมตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่แพ้เลยนะเออรู้สึกแบบมันแบบยังไงอ่ะมันเล่นแบบสนุกสนุกเล่นเก็บเวลเก็บอะไรเหมือนแบบว่าเล่นเล่นต้อนรับกิจกรรมโอ้โหเพโลน่ามึงทำอะไรวะเนี่ยโคตรแรง แล้วก็ชนะ easy ไปนะผมเกมนี้ถ้าเกิดใครรู้ว่าเออด่านบอสเนี่ยมันต้องลงตัวอะไรบ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ผมเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานแบบนานจริงๆอ่ะเออนานมากก็ประมาณนี้แล้วผมเดี๋ยวผมก็ทำการจบปิดคลิปดีกว่า ก็จบแล้วผมสำหรับการเล่นด่านบอส battle ของโกดีอุซป ผมพูดปกติวันนี้คือของก็อตอุซปผมก็รู้สึกสนุกสนานดีครับ ไม่ได้เล่นแบบอะไรพวกนี้มานานแล้ว เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปเรื่อยๆครับผมวันนี้อาจจะเป็นคลิปเล่นสบายๆครับผมเดี๋ยวข้างหน้าอาจจะมีการเล่นกับ เอฟ ซี นะ แต่ว่าอย่าพึ่งเลย ต้องรอแบบสักพักหนึ่งก่อน งั้นเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากมายครับผมสำหรับวันนี้ก็ทางช่องอ๋องเต้ก็ขอไปก่อนนะผม สวัสดีครับผม